ความล้มเหลวสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่อยู่ที่ว่าคุณจะรับมือกับมันอย่างไร ไบรอัน เทรซี่ นักธุรกิจระดับโลกที่ประสบความสำเร็จ เขาเคยกล่าวไว้ว่าชีวิตของเขานั้นเคยล้มเหลวมามากมายหลายครั้งจนนับไม่ถ้วน เคยล้มเหลวมากสุดก็สิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีอะไรติดตัวเลย เขาได้บอกกับตัวเองว่า เขาไม่ได้จน เขาแค่ถังแตกเฉยๆ การที่คุณพบเจอกับอุปสรรค พบเจอแต่ความล้มเหลว ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่มันเป็นที่วิธีคิดของคุณ และมันก็เป็นสิ่งเดียวกับที่ไบรอัน เทรซี่ได้ย้ำกล่าวไว้ว่า การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ คุณต้องมีวิธีคิด ไม่ใช่วิธีการ เพราะต่อให้วันนี้คุณมีทักษะ มี high skill ที่สูง แต่วิธีคิดของคุณนั้นไม่ถูกต้อง นั่นก็ส่งผลทำให้คุณล้มเหลว ล้มเหลว ล้มเหลว ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันนี้วิธีคิดของคุณถูกต้อง คุณจะคิดว่าความล้มเหลวนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่แท้จริงของมันคือ คุณได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวนั้นบ้าง ผมเคยได้เจอได้ฟังกับหลายๆ คนมักจะพูดว่า ความล้มเหลว มันมาเดี๋ยวมันก็ไป เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ความล้มเหลว มันไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่เข้ามาเพื่อทดสอบหรือท้าทายเรา แต่มันยังเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า เราจะเอาชนะมันได้อย่างไร เราสามารถเติบโตกับความล้มเหลว หรือในเหตุการณ์ที่มันย่ำแย่ได้อย่างไร แทนที่ตัวคุณจะมานั่งเสียใจและยอมแพ้ ไม่ยอมทำอะไรต่อ หมดหวังสิ้นหวังหมดกำลังใจ คุณลองเอาเวลาไปศึกษาหาสาเหตุดูว่าความล้มเหลวที่แท้จริงนั้นมันเกิดจากอะไร และเราเรียนรู้มันได้อย่างไร เราจะพัฒนามันและเติบโตไปพร้อมกับมันได้อย่างไง หรือเราควรจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นซ้ำเป็นครั้งที่สอง ตัวผมเองผมก็เคยล้มเหลว และผมก็เคยยอมแพ้มาหลายครั้งเช่นกัน ผมเคยล้มเหลวในการแข่งแบดมินตัน และเคยโดนดูถูก โดนว่า นั่นก็ทำให้ผมหมดกำลังใจ และผมก็เคยคิดจะเลิกเล่นแบดนะครับ เมื่อตอนเด็กๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมกลับมามีแรงฮึด และมีกำลังใจสู้ นั่นคือผมอยากจะเอาชนะไอ้คนที่เคยดูถูกผม และสุดท้ายผมก็สามารถเอาชนะเขาได้ครับ ผมเก็บคำดูถูก เก็บความล้มเหลว เอามาพัฒนาตัวเองให้ผมเก่งขึ้น เก่งขึ้น ความล้มเหลวมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับเราในทุกช่วงชีวิตเป็นร้อยเป็นพันครั้ง นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโตเป็นร้อยเป็นพันครั้งเช่นเดียวกันครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องไม่ผิดพลาดเรื่องเดิมเป็นครั้งที่สอง เพราะนั่นมันหมายความว่า คุณไม่ได้เรียนรู้ ไม่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวของคุณเองเลย ถ้าคุณเกิดความล้มเหลว คุณอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวมาบ่อนทำลายจิตใจของตัวคุณเอง เพราะขึ้นชื่อว่าความล้มเหลว ยังไงก็ต้องมาพร้อมกับการสูญเสีย อาจจะมาในรูปแบบเงินทอง ทรัพย์สิน โอกาส หรือคนรอบตัว แต่เมื่อมันเกิดไปแล้ว เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ หากตัวคุณเองยังปล่อยให้ความผิดหวัง ความล้มเหลว มาทำร้ายสุขภาพจิตใจของคุณ ก็คงไม่เกิดประโยชน์ถูกต้องไหมครับ เพราะพวกคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะไม่จมอยู่กับเรื่องพวกนี้นานมากนัก แต่พวกเขาจะปรับสภาพจิตใจ เตรียมพร้อมเพื่อเผชิญหน้ากับความล้มเหลว และสลัดคราบความมัวหมองออกไปให้เร็วที่สุด ตั้งสติให้ได้ และเอาเวลาไปวางแผนต่อไป เพราะความล้มเหลวมันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย หากคุณก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไม่ได้ คุณก็จะไม่สามารถทำอะไรใหม่ๆได้เลย เพราะบางคน คนที่เคยล้มเหลวมาก่อน เมื่อเห็นโอกาสครั้งใหม่ พวกเขาเหล่านี้ก็จะเกิดอาการกลัว กลัวตัวเองจะพลาดซ้ำสอง กลัวตัวเองล้มเหลวอีกครั้ง กลัวไปทุกสิ่งทุกอย่าง พอกว่าที่เราจะรวบรวมความกล้ากลับมาได้ คนอื่นเขาก็มีไอเดียและลงมือทำนำหน้าเราไปหมดแล้ว เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามักจะมองว่าความล้มเหลวนั่นคือบทเรียน บทเรียนที่สำคัญกับชีวิตของเขา เขาจะต้องเรียนรู้ และเขาจะไม่กลัวที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ความล้มเหลว ใครๆก็ต้องเจอหมดแหละครับ แต่คุณล้มได้ แต่ห้ามเลิก บนเส้นทางความสำเร็จ มักจะมีความล้มเหลวเป็นทางผ่านที่เราต้องเจอกัน ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบกับชีวิตจริง คุณขับรถจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ ระหว่างทางนั้น คุณจะต้องพบเจอกับอุปสรรคอย่างแน่นอน เช่นถนนทำทาง ยางรถคุณรั่ว น้ำมันคุณหมด หรืออาจจะเจออุบัติเหตุข้างทาง ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ช้า มันเหมือนกับความสำเร็จของคุณเลยครับ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะไปให้ถึงจุดหมายที่คุณตั้งไว้ ต่อให้ระหว่างทางนั้นมีอุปสรรคขนาดไหน คุณก็จะไปให้ถึงมัน เช่นเดียวกับความสำเร็จ เราจะไม่ได้มีวันได้ลิ้มรสชาติของชัยชนะ ถ้าเกิดว่าเราล้มอยู่อย่างนั้นและยอมแพ้ที่จะลุกขึ้นมา และความล้มเหลวช่วยเพิ่มความสามารถในการคำนวณความเสี่ยงให้กับเราได้ด้วย แน่นอนว่าการที่เราล้มเหลวและเราอยากลองเดิมพันอีกสักครั้งเพื่อชัยชนะ คุณจะต้องผ่านการคิด การคำนวณ และคำนวณความเสี่ยงมาโดยพอประมาณ ซึ่งการที่เราล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน หรือล้มเหลวจนเคยชิน คุณจะมีความคิดที่ว่าคุณจะต้องทำอะไรให้รอบคอบ มีความละเอียดที่มากยิ่งขึ้น และคุณจะรู้วิธีที่ลุกมาจากความล้มเหลวได้อย่างเร็วขึ้น แต่สุดท้ายการล้มบ่อยๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณจะลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือมีความเสี่ยงใหม่ๆ คุณจะต้องคิดให้ละเอียด และคุณจะต้องประเมินความเสี่ยง และคำนวณออกมาว่าความเสี่ยงนี้มีโอกาสทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะบทเรียนครั้งก่อนๆเคยสอนคุณไว้หมดแล้ว วันนี้ใคร get พิมพ์ get มาหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดติดตาม และกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วย ผมพี่เน็ตสอน Mindset สวัสดีครับ